ขอต้อนรับเข้าสู่งาน My Magic Prophecy Lucky in Love After Party นะครับ ในวันนี้ แล้วก็ฝากสวัสดีทางผู้ชมทาง Live Streaming ด้วยนะครับ แล้วก็ Hello everyone Hello Hello
Hello.
Hello โอเค
你好。
อ่า
Uh, welcome to My Magic Prophecy Lucky in Love After Party. Yeah. <laughs>
เมื่อวานดู last อี พี เป็นยังไงบ้างครับ อี พี สุดท้ายแล้ว อะไรนะ หวานมาก ได้ได้ตังค์จากเฮียป่ะครับ ยี่สิบ บาท ได้กันไหม อะไรนะ ไม่มีเสียงแล้วกรีดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ๋อ
มีคนทัก มีคน มีคนทักช่วงไฮบายเมื่อวานหลายคนนะ
เขาเขาทวงใช่ปะล่ะ
ทวง ยี่สิบ แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ
อ่า ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะขี้โกง
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
อาจจะขี้โกง
อ่า
คือผมอะตั้งกติกาไว้ว่า คุณต้องหน้านิ่งสุดๆคือนิ่งแบบห้ามกระดิกแม้แต่คิ้วอะแบบ
อ่า เอาจริงๆป่ะแม่แม่เมื่อวานคือหน้าเบี้ยวกันหมดแล้วอะเบี้ยวแบบคือจิกหมอนกันสุดๆแล้วอะ
คือไม่ใช่แบบอันอย่างเงี้ย
<laughs>
อันอย่างงี้ก็อันอย่างงี้คุณก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ถือว่าเป็นโมฆะ
ใช่ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
อ่างั้นเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ครับผม
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับทุกคน ผมจิมมี่จิตรพลนะครับ รับบทเป็นคุณหมอทัพฟ้านะครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับรับบทเป็นอิงทุครับผม
สวัสดีครับเซฟครับรับบทเป็นสารวัตรต้นครับผม
สวัสดีครับฟรังนะครับ รับบทเป็นปกป้องครับ
สวัสดีครับเฟิร์สคณพันธ์นะครับ รับบทเป็นหมอการครับ
สวัสดีค่ะ Acare ชมพูพันธุ์ทิพย์นะคะ รับบทเป็นทอดาวค่ะ
วันนี้เรามารวมตัวกันที่ After Party พี่ๆน้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับเริ่มจากพี่เฟิร์สก่อนดีกว่า
พี่เฟิร์สเลยเหรอครับ
พี่เฟิร์สครับผม
ครับ ครับก็ตื่นเต้นครับก็ตื่นเต้นกว่าเมื่อวานด้วยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็น after party จะมีโชว์ให้ทุกคนได้ดูมากขึ้นกว่าเดิมครับ
อ่า
แล้วก็นอกเหนือจากความตื่นเต้นเนี่ยดีใจครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนที่นี่นะครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกไปด้วยกันนะครับ
ไหนน้องเอแคร์น้องเอแคร์รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จริงๆ ซีรีส์ก็จบไปแล้วเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเหมือนเป็นวันนี้เป็นวันที่ทำให้ยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ เป็นวันที่เรายังอยู่กับตัวละครเป็นวันสุดท้าย่
ใช วันนี้ก็คือวันสุดท้ายในการส่งตัวละครกลับสู่นิยาย
ใช่ ก็แอบใจหายเหมือนกัน แต่ว่าตื่นเต้นที่จะได้โชว์ค่ะ
น้องเซฟครับ น้องเซฟ
วันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับ มีแต่รอยยิ้ม แล้วจะจะพวกเราก็จะเต็มที่ให้มากที่สุดครับผม ขอบคุณครับ
น้องฟรังครับ
ตื่นเต้นเหมือนเมื่อวานเลยครับ แต่ก็ในทางที่ดีนะ เพราะว่าเราตื่นเต้นที่จะได้โชว์ให้ทุกๆคนได้ดูในวันนี้ครับ
น้องจิมมี่ครับ
ครับ อ่า จะบอกว่าใครที่มาทั้งสองวันเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะอ่อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีอะไรใหม่ๆให้คุณดู อย่างแน่นอนครับผมผมค่อนข้างผมค่อนข้างที่จะการันตีนะครับมั่นใจนะครับว่าอาจจะมีอะไรใหม่ๆให้คุณได้ดูนะครับครับผมส่วนคนที่เพิ่งมาวันนี้วันแรกนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่งานที่อบอุ่นมากๆแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรา enjoy ไปด้วยกันนะครับอีกประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับผม
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวนี่ทุ่มหนึ่งไม่ใช่หรอ
ทุ่มหนึ่ง อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้
อ่าวันนี้พกนาฬิกามาไม่ต้องเตือนเนาะ
ไม่ต้องเตือนไม่ต้องเตือน
โอเคตอนนี้กี่โมงนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเท่าไหร่นะครับยี่สิบครับหนึ่งทุ่มยี่สิบ
ทุ่มยี่สิบนั่นแหละประมาณนั้นสี่ชั่วโมง
ครับผม สี่ชั่วโมงเต็ม
พอไหมครับ
ๆ ไม่พร้อม
หลายคนพูดอย่างนี้เลยโอเคบอกว่าฉันต้องไปทำงานพรุ่งนี้
อ๋อเออ
ขอเวลาฉันกลับบ้านไปนอนก่อน
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แม่ๆยังมานะครับ ในวันทำงาน แม่ๆสู้กันมากๆเลยนะครับ คือโหเอาใจผมไปเลย เอาใจผมไปเลย เอาใจผมไปเลย วันนี้ไม่เป็นไม่เป็นลูกครับ ไม่เป็นลูกไม่เป็นไร แหมแฟนเยอะขนาดเนี้ยมาให้กำลังใจวันธรรมดา โอ้โห ก็มีโชว์พิเศษเยอะเลยครับ ยังไง รอติดตามชมเลยนะครับแม่ เอ้ยแฟนรอติดตามชมเลยนะครับคุณแฟน ครับผม ครับ ยังไงต่อดียังไงต่อดี ยังไงต่อดีพี่ชาย
อ่าก็อยากจะพูดเหมือนเมื่อวานนะครับผมเอาจริงๆงานวันนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็เป็นเพราะว่าผลพวงจากเมื่อวานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเอาจริงงานเมื่อวานน่ะเรา เราเขาเรียกว่าแฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ใช่ครับ
มากๆนะครับต้องการที่จะมางานเมื่อวานกันอย่างแบบล้นหลามอะไรเงี้ยครับทาง บริษัทก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราอาจจะ มีวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมเพื่อที่แฟนๆจะได้มาเจอกับพวกเราเราเหล่านักแสดงนะครับเพื่อที่จะได้ส่งตัวละครกลับนิยายอย่างเต็มอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมก็ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผมแล้วก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับที่ให้การตอบรับงาน My Magic Prophecy เป็นอย่างดีนะครับ
เมื่อวานขอขอดูมือคนคนที่มาเมื่อวานหน่อยครับ หลีไฟตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ <laughs> แสบตานิดนึงอ่ามีไหมมีไหม
โอ้
โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่คนที่ไม่มาก็เยอะนะคนที่ไม่มาก็เยอะ
ใครมาวันนี้วันแรกบ้างครับขอมือหน่อยฮะ
อ่า หายไปไหนมาครับ
แล้วที่ แล้วที่ไม่ยกมือนี่แปลว่าอะไรครับ อ๋อถือกล้องอยู่ไม่ว่าง
กด กดบัตรไม่ทัน
ฮะ
กดบัตรไม่ทัน
กดแบบไม่ทันแล้วคุณจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
อ๋อเมื่อวานเฮ้ยหมอหมอหมอใจเย็นใจเย็นหมอใจเย็น
อ๋อ
หมอใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่ทับ
ใจเย็นใจเย็นแม่ผมเองแม่ผมเองแม่ผมเอง
แม่อะไรผู้ชาย
อ๋อ
พ่อคุณพ่อ
พ่อพ่อพ่อผมเองพ่อผมเองโทษทีโทษทีพ่อผมเองพ่อผมเอง
ครับโทษครับพ่อโทษครับ คุณพ่ออย่าไหว้ลูกงี้สิลูกใจไม่ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเมื่อวานคนที่มาดูแล้ว ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามีโชว์น่ารักน่ารักให้แม่แม่และพ่อพ่อนะครับและแฟนๆทุกๆคนนะครับคอยดู ยังไง เอ่อถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงได้ไหมครับ อีกนิดได้ไหมครับอีกนิดได้ไหมครับ
Let's go.